ขอเอาใจคนที่ชอบชีสยืดๆนะครับกับความกรุบกรอบของโทบิโกะที่มากับชีสในรูปแบบของ hot sandwich ครับขนมปังตัดขอบของฟาร์มเฮ้าส์นะครับข้อดีก็คือว่าหนานุ่มแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับหลายๆคนก็จะคุ้นเคยกับการที่ว่าเขานำมาทำขนมปังแซนด์วิชแบบสดนั่นหมายความว่าไม่ต้องไปอบไม่ต้องไปย่างนะครับด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้อะไรก็เข้ากันได้ดีทั้งนั้นนะครับแต่วันนี้เราจะขอเอาเขามาย่างในเครื่องย่างแซนด์วิชนะครับย่างเพื่ออะไรครับย่างเพื่อให้ผิวด้านนอกของเขากรอบแต่ด้านในยังคงนุ่มอยู่ครับเราจะทำทั้งหมด2คู่ด้วยกันนะครับโดยที่เราจะทาเนยบนด้านหนึ่งของขนมปังครับ หลังจากนั้นนะครับเราพลิกขนมปังแผ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปย่างเนี่ยครับด้านเนยจะอยู่ด้านนอกครับในด้านในของขนมปังนะครับมายองเนสครับ และสำหรับโทบิโกะนะครับหลายๆคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นจะคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนนะครับหลายคนจะเรียกว่าไข่กุ้งแต่จริงๆแล้วเขาคือไข่ของปลานกกระจอกนะครับนำมาดองเค็มครับจุดเด่นของเขาก็คือความกรุบกรอบครับวันนี้เราจะนำมาประกอบเป็นตัวไส้แซนด์วิชของเราครับ เพิ่มความนัวนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสยืดๆด้วยชีสมอสซาเรลล่าครับและเพื่อให้เราหยิบจับรับประทานเป็นคำๆได้สะดวกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะบั้งขนมปังแผ่นบนให้เป็นตารางนะครับแต่อย่าให้ขาดจากกันครับ นำมาวางบนขนมปังอีกแผ่นหนึ่ง เพิ่มความหอมและกรุบกรอบนะครับ ชีสพาร์เมซานครับ อุ่นเครื่องทำแซนด์วิชของเราให้ร้อนดีครับแล้วเราก็นำแซนด์วิชที่เราเตรียมไว้นะครับไปย่างให้กรอบครับ เพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสของผิวกรอบๆแล้วก็ชีสเยิ้มๆด้านในนะครับแนะนำครับสูตรนี้รับประทานทันทีเมื่อทำเสร็จครับ